สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Triumph Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย RS ตัวท็อปสุดโฉมใหม่ล่าสุดครับ รถคันนี้ครับ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียง หนึ่งพัน กิโลเมตรแท้ครับ เป็นรถใช้มือเดียวที่สำคัญครับ รถคันนี้ ประหยัดกว่าออกรถใหม่ สองแสน บาทนะฮะ ถ้าคุณหารุ่นนี้อยู่จะซื้อรถใหม่ที่ศูนย์ มาดูคันนี้ก่อนครับ อ่ะ มาดูเลย เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมานะฮะ มาดูครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับ หน้าจอเรือนไมล์ครับ สวยใสเป็นจอ ที เอฟ ที ไม่มีรอยขีดข่วนครับ กรอบเรือนไมล์ไม่มีบุบกระแทกแตกร้าว ฟังก์ชันการใช้งานครับ สามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงครับ มาครับ หัวโช้คสวยครับ ไม่มีรอยขันรอย service คันนี้เป็นโช้คไฟเอาบอกว่าเป็นโช้ค Öhlins นะครับสำหรับรุ่น RS เท่านั้นครับแผงข้อบนเดิมสวยครับ ไม่มีรอย ตุ๊กตาแฮนด์เดิมครับ ไม่มีรอยเช่นเดียวกัน แฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมนะครับ สวยใสเหมือนใหม่ ประกับไฟฟ้าครับ ตัวสองต่างๆ ไม่มีเรือนรางคันนี้มี Cruise Control มาให้ด้วยนะครับ ปลอกแฮนด์เดิมสวยครับแทบไม่สึกเลยครับ กระจกไฟแฮนด์เดิมติดรถจากศูนย์ครับ มือคลัตช์นะครับรวมถึงมือเบรกเป็นของเดิมนะครับ ไม่คดไม่งอครับนะฮะจาก Brembo ทำกระปุกน้ำมันเบรกจาก Brembo เช่นเดียวกันนะครับ สวยใสแน่นอน ประกับคันเร่งครับ ตัวสอดต่างๆนะครับ ไม่มีเรือนรางเลยครับ ชุดสีถังเดิมสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ ฝาถังเดิมสวยไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ ตัวถังไม่มีรอยขนแมวไม่มีบุบรักยิ้มนะฮะกันถังแต่งจากศูนย์ก็มีมาให้ด้วยนะครับเบาะนั่งนะครับเป็นหนังเดิมครับ เดินด้ายสีขาวไม่มีขาดไม่มีรูคันนี้มาพร้อมกับฝาปิดเบาะหลังมาให้ด้วยไฟเลี้ยวท้ายเดิมสวยครับสติ๊กเกอร์เดิมไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าวคันนี้มีเบาะซ้อนไม่มีไม่มีใช่ไหมอ่ะคันนี้ไม่มีไม่มีเบาะซ้อนให้นะครับ นะครับตัวเรือนไมล์ครับด้านหน้าไม่มีบุบกระแทกแตกร้าวเลยนะครับโคมไฟหน้าครับสวยใสเหมือนใหม่ไม่มีรอยหินครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบนี้ครับเป็นไฟแบบว่า Full แอล อี ดี เลยนะฮะสวยงามมากๆคันนี้ครับกระบอกโช้คด้านหน้าครับ Öhlins นะฮะไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างนะครับบังโคลนหน้าครับเป็นคาร์บอนแท้ครับติดรถมาจากศูนย์ครับยางหน้าหลังครับเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์สภาพอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะขอบล้อด้านหน้าครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยเพราะนี่คือ หนึ่งพัน กิโลเมตรแท้นะครับ มาครับกระบอกโช้คด้านล่างนะครับอันนี้มาพร้อมกันล้มล้อหน้าแต่งกระบอกโช้คด้านล่างสวยครับไม่มีรอยคาลิปเปอร์นะครับด้านหน้าจาก เอ็ม ห้าสิบสอง นะครับ นะฮะการ์ดหม้อน้ำแต่งครับจาก Evotech คอท่อด้านหน้าครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างอกล่างครับแนบสนิทชิดทุกจุดไม่มีแตกร้าว fairing ด้านขวาครับนี่ฮะ Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย RS นะครับสติ๊กเกอร์เดิมครบไม่มีรอยขีดข่วนเช่นเดียวกันกันลมคาดเครื่องเดิมติดรถจากศูนย์ครับ ฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมนะครับกาวแข้งเครื่องเดิมสีเดิมครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะมาดูที่เฟรมหน่อย เฟรมเดิมสวยครับไม่มีรอยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบไล่มาครับนี่ นะครับผิวนะครับผิวทรายเดิมสวยครับไม่มีรอยพักเท้าเดิมครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเบรกหลังไม่คดไม่งอแน่นอนคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะครับเดี๋ยวฟังเสียงท่อคันนี้กันครับ นี่ครับอัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไงครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับอัตราเร่งดีครับ ไม่มีสะดุดเลยครับคันนี้ มาครับล้อหลังครับจะบอกว่าเป็นสีเดิมนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเช่นเดียวกันครับจานเบรกด้านหลังนะครับ หนึ่งพัน กิโลเมตรแท้แทบไม่สึกครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์เช่นเดียวกันครับนี่ฮะนี่ฮะจากคันนี้จาก Metzeler Racetec นะฮะตัวท็อปเลยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท้ายเดิมสวยไฟท้ายเดิมครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี ครับนี่ฮะสวยงามมากๆคันนี้ครับมาครับด้านข้าง โซ่เตอร์ครับเดิมติดรถจากศูนย์เช่นเดียวกันน็อตขาวใสทุกตัวสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบสวิงอาร์มฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานพักเท้าเดิมครับคันนี้ครับที่สำคัญสำหรับรุ่น หนึ่งพันสองร้อย อาร์ เอส ตัวนี้ได้โช้คหลังแต่งจาก Öhlins มาให้ด้วยทั้งหน้าและหลังเลยครับคันนี้ครับมีระบบเกียร์ Quick Shifter มาให้ด้วยคันเกียร์ครับคันนี้ไม่คดไม่งอครับ แข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะแข้งเครื่องอ่ะครับขอไปครับเฟรมเดิมสวยครับนี่ฮะ ผิวเดิมสวยครับ เพจเฟรมอยู่ครบทุกตำแหน่งสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบครับคันนี้เป็นกุญแจ keyless นะฮะนี่อันนี้ นะครับแฟริ่งฝั่งซ้ายครับสวยครับสีไม่มีหลุดล่อนนะครับ นะฮะแล้วก็หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับมาดูครับแห้งใสครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีครับโอ้โหต้องบอกว่าคอท่อรุ่นนี้เป็นไทเทเนียมนะนี่ให้ดูเลยเป็นไทเทเนียมนะฮะคอท่อเดิมนะครับตัวนี้ตัวท็อปออปชั่นจัดเต็มครับ นะฮะกระบอกโช้คด้านล่างครับไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์จานเบรกด้านหน้านะครับฝั่งซ้ายก็เป็นแค่รอยสัมผัสด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละครับใครหารุ่นนี้อยู่ Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย อาร์ เอส คันนี้เราตั้งราคาไว้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นประหยัดกว่าซื้อรถใหม่ สองแสน บาท ถ้าคุณมองหารุ่นนี้นะคันนี้บอกเลยว่าคุณเอาไปเถอะราคานี้คุ้มมากๆนะฮะเอาไปใช้นะครับขายต่อก็ขาดทุนน้อยนะฮะถ้าคุณมองหาอยู่รีบมาครับแล้วเจอกันครับรับรองว่าไปไวแน่นอนแล้วเจอกันสวัสดีครับสวัสดีครับ